สวัสดีครับติดเต๋าวันนี้ฮะจะพาไปเจอกับคุณมณี Around the World ครับเป็นแมวที่ไปเที่ยวมาแล้วกว่าร้อยที่นะครับทั่วโลกเลยนะครับ
พาลูกไปขึ้นพาราไกลดิ้ง <laughs> พาไปบินไปบินเราต้องมีประสบการณ์ด้วยกันตลอดเวลา
พาไปบิน โอ้โห แมวบิน
ที่มี drink กิน
กินเขาเอ้าทำไมลูก
ไปแล้วไปแล้วสองหมื่นบาทบอกราคาเลยสองหมื่นบาทบอกราคาเลยประมาณสองหมื่นบาท
แพงกว่าวีซ่าอีกอ่าขนมของเขา
ที่สำคัญ blush on ต้องมีทุกเช้า
อันนี้ของแมวเองเหรอฮะ
ของแม่ของมณีเลยบิน
อ๋อ
นี่มันต้องทำท่าของคุณแม่นะคะท่าเนี้ยฉันดูเป็นส่วนเกินไหม อยู่หลังเป้แล้วก็ยื่นหน้าเข้าไปยื่นหน้าเข้าไปอ่ะฉันดูเป็นส่วนเกิน
โอ้โอ้
โดนแย่งความรักฉันรู้สึกฉันอกหักแกเขาแย่งความรักฉันไป
เป็นแมวที่บินเก่งมากๆบินเก่งกว่าผมอีกนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับน้องแมวมณีแล้วก็คุณนิวเจ้าของกันนะครับผมไปเจอกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมกับพี่นิวนะครับสวัสดีครับและสวัสดีครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่หนีเลยคุณมณี
คุณมณีได้ข่าวไปปลุกมาเลย
ไปปลุกมาเลยค่ะเมื่อกี้นอนรออยู่ชั้นบน
อ๋อ นี่ มานอนรอที่โรงแรมรอเราเลยนะครับนี
ใช่ค่ะเพ่ราะว่ารายการคุณเต๋าจะมาเราต้องแบบยิ่งใหญ่รอนิดนึง
ขอบคุณมากครับผมติดตามมานานแล้วครับถามเลยดีกว่าว่าช่องแบกแมวเที่ยวต้นกำเนิดมาได้ยังไงครับ
ค่ะ เที่ยว คือจริงๆแล้วอะค่ะเป็นคนทำงานที่เกาหลีที่ต่างประเทศอยู่แล้วก่อนหน้านี้แล้วทีนี้ก็เวลาเราไปทำงานเราก็คิดถึงลูกเนอะจนแบบ
อ่า ครับ เออ
จนกระทั่งมีครั้งนึงเราบอกเอ้ไม่ไหวแล้วเราต้องพาลูกเรามาด้วยแล้วลูกเราก็คิดถึงเราเพราะว่าเรามีแมวเยอะที่บ้านแต่ตัวนี้จะเป็นลูกรักอะไรเงี้ยแล้วแม่เขาก็บอกว่าเออมันรอบางทีเราไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราอะเคยพาหมามาจากญี่ปุ่นเราก็จะรู้
ครับ อ๋อ ครับ
process ในการเอาแมวหรือเอาหมาออกไปบ้างทีนี้เราก็เลยหาข้อมูลเกี่ยวกับทางเกาหลีก่อนแล้วก็จัดการพาเขาไปด้วยหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยอยู่บ้านเลยก็คือไปไหนมาไหนกับเราตลอดรวมถึงไปเที่ยวไปกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฮะ อา
แต่ต้องบอกว่าปกติอ่ะคุณมณีอ่ะตั้งแต่อายุสองเดือนอ่ะเขาออกจากบ้านกับเราทุกวันอยู่แล้วแบบไปทำงานไปฟิตเนสขึ้นรถทุกวันอยู่แล้วเออ
ครับ อ๋อก็คือเราฝึกให้เขาออกจากบ้านตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ใช่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปอยู่แล้วแต่เริ่มที่ไปต่างประเทศเพราะว่าเราต้องไปทำงานต่างประเทศ
อา โอ้นี่ได้ไปเที่ยวไกลเลยว่าจะมาถามเคล็ดลับเหมือนกันแมวเจ็ดตัวที่บ้านออกจากบ้านปุ๊บ
ทีนี้ก็เลยชุดใหญ่เลย ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วโอ้ยแบบภูมิตกอะไรเงี้ยครับหางแบบงอเข้าตัวเองเลยอะไรเงี้ยอ๋อต้องฝึกตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
<gasps> ช็อกอืม อืม อืมคือ ใช่ตั้งแต่เด็กคือโยนขึ้นรถทุกวันอะค่ะไปไปทุกวันก็คือนั่งตักใส่ขึ้นรถตั้งแต่ไปรับมาวันแรกจากนครปฐมเด็กนครปฐม
อา
ก็ขึ้นรถก็คือตั้งแต่อายุสองเดือนจนตอนนี้ก็แปดขวบแล้วอะอืม
ครับ แปดขวบแล้ว
หน้ายังเด็กอยู่
เฮ้ยโอ้คุณมณีแปดขวบแล้ว
แมว แมวขาวหน้าใส
แมวขาวหน้าใสนะครับผมก็คือแบบหน้าเด็กตลอดเวลาแล้วดูปัดแก้มนั่น ยโอ้เคลิ้มเลยเคลิ้มเลย
ต้นกำเนิดของการปัดแก้ม
ถ้าแปดขวบแล้วก็แสดงว่าโอ้โหออกเที่ยวตลอด
ออกเที่ยวตลอด
ตั้งแต่สองเดือนปุ๊บไม่เคยได้อยู่บ้านเลย
ตั้งแต่สองเดือน ใช่ออกไปกับเราไปในเมืองไปห้างไปทุกที่นั่งรถไปด้วยกันทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หา ครับ อ่าถามพี่นิวหน่อยว่าตอนนี้มีแมวกี่ตัวครับ
ค่ะ สิบห้า
สิบห้าตัวมีหมาอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อไม่มีตอนนี้แมวอย่างเดียวเลยสิบห้าตัวโอ้โหเยอะมาก
สิบห้าแต่ว่านี่คือลูกคือแมวในอุปการะอ่า
อ๋อก็คือไปรับเลี้ยงมาแต่ว่าตัวอื่นนี่คือ
อืมไปด้วยกันคือคนนี้เป็นไปด้วยกันตลอดแต่ตัวอื่นเราก็รักทุกตัวค่ะแต่ว่าบางตัวเขามาสถาปนาตัวเองเป็นลูกบ้านเราเนาะคือแบบว่ามาจากไหนมากินข้าวสองทีมาตลอดชีวิตส่วนมากจะช่วยมาซะมากกว่า
ลูกเลย อ่า <laughs> สถาปนา ครับอ๋อ อ๋อส่วนใหญ่เป็นช่วยมาแล้ว
หรือไม่ก็รับเลี้ยงเพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เขาชอบนอนมากเลยใช่ไหมฮะ
ชอบกลางวันด้วยค่ะถึงเวลานอนถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวเขาก็จะนอนอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อชอบนอนกลางวัน อ่าแล้วอย่างวันนี้ก็ออกมาเที่ยวข้างนอก
ใช่มานอนเล่นโรงแรม
ก็คือเขาจะพามาเที่ยวด้วย
ดับเบิลยู มาเที่ยวใช่กินข้าว
นี่คือเขามารับงานนะครับ
<laughs>
นี่เขามารีวิวนะฮะเรานี้เราต้องตามมาถ่ายถึงนี่เลยนะครับนี่คุณคิวแน่นมากคิวทองมากถามคุณมณีหน่อยนะครับถามคุณนิวหน่อยครับว่าไปมาแล้วทั้งหมดกี่ที่ครับ
ใช่ <laughs> แต่ว่าเออ ค่ะ กี่เมืองกี่ที่โอ้
รวมทั้งต่างประเทศรวมทั้งในประเทศก็ได้
ร้อยเมืองไม่เกินจริงอะค่ะ
หนึ่งร้อยเมืองนี่คือยังชอบเที่ยวเหรอครับหรือว่าไง
คือใช่ไม่ไม่ไม่รู้อะชอบชอบเที่ยวแต่ว่าไม่รู้ว่าถึงร้อยหรือเปล่าแต่ว่าตอนช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ติดอยู่ในไทยก็แต่ไปเที่ยวในไทยได้ก็สองปีเที่ยวในไทยแล้วไปเยอะมากใช่แล้วก็อย่าง
อ่า ในไทยเลย อ๋อ
เกาหลีเนี่ยไปบ่อยไปเป็นสิบสิบครั้งแล้วเพราะด้วยความที่เราทำงานด้วย
เพราะแม่ คุณแม่ทำงานอยู่เกาหลี
ใช่แล้วก็ไปเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้นก็พาเที่ยวรอบๆเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะญี่ปุ่นไปมาสองรอบแต่ว่าไปทีนึงเราก็อาเราเดี๋ยวญี่ปุ่นเหมือนกันก็ไปทุกเมืองทุกเมืองทุกเมืองก็ไปแบบไปทีสิบสี่วัน
ครับ อ่า ครับ ก็ไปทุกเมืองเลย เวลาเดินทางเดินทางไง
ในญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่ครับ
รถไฟชินคังเซ็น
อ๋อรถ อ๋อนั่งรถไฟเลยโอ้รถไฟความเร็ว
ใช่ชินคังเซ็นนั่งรถไฟของญี่ปุ่นเกาหลีก็นั่งรถไฟได้อ่า
อ่าอ๋อ
แล้วก็อเมริกาอเมริกาก็ก็ไปหลายเมืองซานฟรานนิวยอร์ก
ครับ อืม
เยอะแยะไปหมดเลยตอนไปเออที่คือฮับอะไรเงี้ย
เหรอครับแล้วมีที่ไหนแบบลำบากสุดไหมฮะ
ไปจีนแล้วไปเวียดนาม
อ๋อมีจีนเวียดนามด้วย
ใช่
ทริปไหนตื่นเต้นที่สุดเลย
จริงๆแล้วทริปที่ชอบอ่ะชอบทุกทริปแหละอะไรที่เห็นเขาแล้วมีความสุขมณีอ่ะจะชอบเที่ยวป่าเขา
ครับ อ่า
ชอบเที่ยวต้นไม้ชอบเที่ยวลำธารอะไรเงี้ยทริปที่ประทับใจจะเป็นตอนไปเชียงใหม่แล้วก็ไปล่องแพ
อ๋อ
ล่องแพก็คือนั่งรถไปตรงต้นน้ำแล้วก็ขึ้นแพกลับมาประมาณสี่กิโลแล้วเวลาเราขึ้นแพมันก็จะมีน้ำกระเซ็นจึ๊กๆแล้วเขาก็จะแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบ
อ๋อ ครับ แล้ว อ่าอ่า
<laughs> อะไรเงี้ยแล้วบวกกับมีต้นไม้สองข้างที่เขาชอบอยู่อากาศมันเย็นอะไรเงี้ยก็เลยจะประทับใจทริปอะไรที่เป็นประมาณนั้นหรือไปออนเซ็นกินซานออนเซ็นที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบธรรมชาติเขาก็จะเดินแบบโอ้ยหางปลิวหูชี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่า อ๋อ เออเห็นธรรมชาติเห็นนกดูนกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แต่ถ้าพูดถึงทริปที่แบบโหดแล้วก็แบบว่า adventure คือพาลูกไปขึ้น paragliding
พาไปบิน
พาไปบินไปบินเราต้องมีประสบการณ์ด้วยกันตลอดเวลา
โอ้โห แมวบิน <laughs> เขาไม่กลัวเหรอครับเพราะแมว
เขาก็คงตื่นแต่เราใส่เป้เราก็ safe ใส่เป้แล้วให้หัวออกมาเออเราก็
อ๋อ safe สุดๆเอาแค่หัวออกมา
ใช่ให้แบบไปดูเขาก็หลับตานะขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อ๋อแม่ไม่ใส่แว่น <laughs> อา
เออเขาก็คงแบบเออตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีไปเล่น surfboard ด้วยกันก็เล่นได้นะหมายเราก็ให้ก็พาไปแล้วก็ให้นั่ง
เล่น surfboard
surf มาเขาก็นั่งอยู่ยืนอยู่หน้า surf อะแล้วก็ใช่เหมือนที่เราแบบเคยเห็นบ้างไหมที่แบบหมาเหมือเล่นอยู่เออประมาณนั้น
อาท่านี้เลย อ๋ออาใช่ๆครับเห็นน้องหมา
แต่คงงงๆแต่ว่าก็เล่นเล่นดีกว่าเราอะเราตกอะเขาไม่ตก <laughs> ใช่ใช่
ทรงตัวได้ แมวทรงตัวดีกว่า balance ก็ดีโอ้โฮนี่สนุกมากเลยนะครับเนี่ยแล้วเร็วๆนี้จะมี
สนุกสนุกใช้ชีวิตคุ้ม
มี plan ไปเที่ยวไหนอีกไหมครับ
มีเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเกาหลีแล้วก็เรามีแผนอยากไปตุรกี
อา
ตุรกีน่าจะเป็นเร็วๆนี้แต่
อ๋อตุรกี
วางแผนก่อน
อ๋อยุโรป
คืออยากพาน้องไปยุโรปมากเพราะยุโรปมันเป็นประเทศที่ welcome สัตว์เลี้ยง
อา
หรือว่าแบบน้องขึ้นไปได้ทุกที่เข้าได้ทุกร้านอาหารนะก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะ
ใช่
happy มากไปนั่งเรือไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า
อากาศเย็นสบายชิลแน่นอนใช่เพราะยุโรปเขาชอบสัตว์เลี้ยงมากเขาพาไปไหนด้วยหมดเลยอะ
อืมบ๊อบเลยอ่ะอืม ใช่ ใช่หลายๆที่เจ้าหน้าที่ถามว่าได้ไหมน้องเข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุโรปนี่คือแบบร้านเสื้อผ้าอะไรก็คือเข้าไปหมาใหญ่หมาเล็กเงี้ยเข้าได้หมดเลยอยากอยากพาไปก่อนจะแก่กว่านี้ <laughs> ใช่
ครับ อา เออใช่ ยังไม่แก
ตอนนี้ยังแรงยัง่ได้อยู่ตอนนี้แรงยังไม่ตกอืม
เอ๊ยยังแข็งแรงอยู่นี่ไงนั่งกระดิกหางสั่นหางแล้ว
ใช่ อืมอ๋อ
ว้าย
อะไรอะไรงอแงอะไรเอาเอาหน้ามุดไหมนะไม่
<chuckles> หน้ามุดแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาโอเคอืม
การที่เที่ยวต่างประเทศยังไงขั้นตอนจะเยอะแยะขนาดไหนอะไรเงี้ยครับยากไหมครับ
ยุ่งมากค่ะแต่ไม่ยากคือถ้าเกิดเราผ่านขั้นตอนทุกขั้นตอนไปได้แล้วแล้วครั้งแรกเราผ่านไปได้โอเคมันจะโอเคเพราะว่าน้องอาจจะต้องมีฝังไมโครชิปอารมณ์เหมือนแมวเมืองนอกจะต้องฝังไมโครชิปเพื่อจะบ่งบอกว่าน้องเป็นใคร
เหรอ ครับ อะฮะ อา เป็นใครที่อยู่
เจ้าของเป็นใครอยู่ที่ไหนใช่
ที่อยู่ที่ไหนอ่าเบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามาจากประเทศไทยแล้วก็คือการเที่ยวต่างประเทศมันจะมีสองแบบคือแบบตรวจเลือดกับแบบไม่ตรวจเลือดค่ะอย่างเกาหลีญี่ปุ่นยุโรปจะต้องตรวจเลือดตรวจเลือดในการเดินทาง
อ๋อครับ ครับ ครับ อา แล้วยังไงครับ
คือเขาจะต้องส่งผลน้องไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ๆได้ค่ะแล้วเขาจะส่งผลไปแลบประเทศอังกฤษหรือเกาหลีก็มี
ครับ อา อ๋อ
แล้วพอได้ผลเลือดมาเนี่ยว่าน้องผ่านเกณฑ์
ครับ
น้องถึงจะใบนั้นอะไปบินได้วัคซีนต้องครบอืมซึ่งจริงๆแล้วเรามีวิธีการอะอยู่ในในเพจเราเหมือนกันในการรายละเอียด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
detail อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ผลตรวจเลือดอะจะใช้ได้สองปีเพราะมันต้องต่อทุกสองปีเลย
ตามได้ ครับ โอ้โฮเหมือนต่อวีซา <laughs>
ทุกสองปี สองหมื่นบาทบอกราคาเลยสองหมื่นบาทบอกราคาเลยประมาณสองหมื่นบาท
แพงกว่าวีซาอีกโอ้โฮ
สองหมื่นบาทแต่ว่าก็คือสามารถบินได้ทุกประเทศที่ใช้ผลตรวจเลือดอ่าวัคซีนต้องมีสมุดเล่มให้ครบฉีดทุกปีมีลายเซ็นคุณหมอครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประเทศที่ไม่ต้องใช้ผลตรวจเลือดต้องมีสมุดวัคซีนมีไมโครชิปแล้วก็มีอาจจะใบขออนุญาตจากประเทศต้นทางหรือใบนำออกจากประเทศไทยต้องดูข้อมูลในแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ อา ครับ ครับ อ๋อก็ต้องศึกษาก่อนเลยศึกษาของคนไม่พอนะผมเวลาทำวีซาคนน่ะของคนง่ายกว่า
ใช่ใช่ ของคนง่ายกว่า เพราะอย่างน้อยเราก็มีเอเจนซี่ทัวร์เยอะแยะไปหมดเลย
อาใช่อาจ้างทัวร์จบแล้วแต่นี่ทัวร์แมวยังไม่มี
ใช่ ใช่ทำกันไหม
อาเออพี่นิวทำได้นะ <chuckles> ติดต่อพี่นิวได้เลยนะ
อืม อืมทีนี้เราก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นเวลาคนมาถามในเพจนั่นแหละค่ะเบื้องต้น
เออ ครับ โอ้โฮดีจังเลยเดินทางยังไงครับนั่งกับเราหรือว่าโหลดใต้เครื่องไป
นั่งกับเราเลยคือจริงๆแล้วอ่ะหลายหลายสายการบินมีโหลดใต้เครื่องหาไม่ยากแต่ว่าส่วนมากนิวจะเลือกเฉพาะสายการบินที่คุณมณีขึ้นไปห้องโดยสารกับเราได้
อาครับ อ๋อ
ใช่อย่างเช่นทางเกาหลีก็จะมี Korean Air กับ Asiana Airlines
อา China Airlines
อ่าแต่ด้วยความที่เราทำงานเกาหลีอยู่แล้วบางทีอ่ะมณีอ่ะและ Asiana Airlines กับเกาหลีเป็นสายการบินเกาหลีบางทีถ้าเกิดเราบินจากเกาหลีไปประเทศอื่นมณีใช้สายสองการบินนี้ไป
ครับ
ทั่วเลย แต่อย่างเช่นเรามีแผนไปตุรกีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จากประเทศไทยมีตุรกีแอร์ไลน์
อ่าตุรกีแอร์ไลน์ได้
อ่า ใช่ แล้วก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าสายการบินที่เราทราบเนาะอ่าที่ที่น้องสามารถขึ้นเครื่องไปได้เราก็ดูรู้ว่าเราควรจะไปประเทศไหนควรใช้สายการบินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมณีจะเลือกเฉพาะที่ขึ้นเครื่องกับเราได้
โอ้โห ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ก็จะเสียค่าเครื่องเหมือนกัน
เสียค่าเครื่องคือค่าที่นั่งอีกคนหนึ่ง
ค่าน้องจริงๆน้องจะอยู่ตรงนี้ค่ะไอ้ตรงที่วางสัมภาระตรงใต้ที่เขาให้ระวังระวังกระเป๋าอะไรพวกนี้กระเป๋าของเราเนี่ยค่ะกดสายการบินน้ำหนักน้องบวกกระเป๋าจะไม่เกินเจ็ดกิโลอันนี้ basic แต่ว่าแล้วแต่สายการบินอาจจะมีการขึ้นลงนิดหน่อยต่างกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นิวยกตัวอย่างตรงกลางเนาะ
เหรอครับ อ๋อที่วางใต้ใต้เบาะ อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคครับ ตรงกลาง
อย่างเช่นไปญี่ปุ่นกับเกาหลีน้องจะเสียค่าตั๋วจากไทยเที่ยวละประมาณ
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทไปกลับเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ้
เท่ากับตั๋วเครื่องบินคนได้ประมาณใบหนึ่ง
คนเลย ก็ราคาก็ประมาณนั้นเลย
ใช่ถ้าไปอเมริกาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งเที่ยว ไม่รู้เท่าไหร่
ตอนหนึ่งเที่ยวก็ประมาณเก้าพันกว่าบาทหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับ
ไปกลับก็สองหมื่นนะประมาณนั้นถ้าถ้าอเมริกาเขาถือว่าเป็นค่าสัมภาระเกิน
สองหมื่นอ๋อ
<laughs> เขาเรียกว่าค่าสัมภาระเกินใช่ใช่แต่ว่าจะอยู่ตรงนี้นิดนึงเวลาเราแบบนั่งเครื่องนะถ้าเกิดเครื่องมันไม่เต็มอะค่ะเครื่องเขาก็จะบล็อกที่ข้างๆไม่ให้เราใครมานั่งกับเราเหมือนกันเพราะว่านอกจากเครื่องจะเต็มเขาก็จะแจ้งว่าตรงนี้มีแมวนั่งถ้าคุณโอเคก็นั่งได้แต่ถ้าเครื่องไม่เต็มบางทีเราก็จะได้เบาะข้างๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ซื้อน้ำหนักเพิ่มใช่ไหมฮะอ่า ครับ อ๋อ ได้ตรงนั้นได้ด้วยอ๋อโอเคงั้นก็ห้ามอ้วนเลยกี่
ห้ามอ้วนอันนี้แบบรวมกระเป๋าประมาณห้าโลครึ่งได้อยู่ยังได้อ้วนได้อีกนิดนึง
ห้ามอ้วน เฮ้ย แสดงว่าอ้วนได้อีกเบาน้ำหนักเบา
แต่ถ้าอ้วนกว่านี้แม่แบกไม่ไหวเหมือนกันเต่า <laughs> หลังจะหัก
อ๋อใช่แต่คุณแม่แข็งแรงมากแบกเที่ยวได้
ใช่
นี่ที่นี่นะฮะเรามาถ่ายทำที่ W Hotel นะครับผมเขามีนี่ฮะเซต
ใช่
afternoon tea นะครับผมจัดมาให้เราด้วยนะฮะใครที่มาที่นี่เขาบอกว่าที่นี่ก็คือสามารถ
Afternoon tea ใช่ ใช่ พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้แล้วเรารู้สึก
นอนกับเราได้ด้วย
นอนกับเรานอนในห้องเลยขอโม้หน่อยคือขึ้นห้องนอนกับเราได้เลยเดินผ่านล็อบบี้ไปทานอาหารเช้าไปทานอาหารเย็นมา afternoon tea มาเดินสวนอย่างนี้ได้เลยจ้า
ขึ้นห้องได้เลย ยังไงฮะ ครับ เห รอ ไปตรงไหนก็ได้ภายในบริเวณนี้บริเวณของโรงแรม
ใช่แต่ว่าอาจจะมีบางที่บางจุดที่เข้าไม่ได้เขาก็จะแจ้งเราอย่างเช่นในบาร์
อ่า ออนในบาร์
อ่าที่มี drink
กินเขาเอ้าทำอะไรลูก
ที่มี drink
กินเขาเอ้าทำอะไรลูก
ไปแล้วไปแล้วหนวกหู
เอาไม่มีไม่มีของแมวอ๋อมีมีมี
อ๋อ อ่ะอันนี้นี่นี่โอ้ยมันตุยมันตุยอะไรอ่ะค่ะ
อันนี้อะไรเอาน้ำให้กิน น้ำอ๋อน้ำอ่ะ
อ๋อน้ำเย็นด้วยเอาเปล่า
เอาไหมลูก อ๋อเมื่อกี้งอน
อ๋อ
อ้าว
เอออ่าไม่เอาเหรอหลอกเหรอหลอกเหรอหลอกหลอกหลอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเหรอแล้วเขาให้อุ้มง่ายไหมครับน้องมณี
ถ้าเกิดคนอื่นจับกอดอย่างนี้ได้แต่ถ้าอุ้มขึ้นมาเขาจะ
ดิ้น
ใช่ถ้าแม่อุ้มถ้าแม่อุ้มโอเคใช่
อ่าต้องแม่อุ้มเท่านั้น ใช่
เพิ่มพลังนิดนึง
เพราะแมวที่บ้านผมเนี่ยเจ้าของยังอุ้มไม่ได้เลย
มันแล้วแต่ตัวใช่อ่าอันนี้ได้อันนี้ได้แต่ว่า
ดิ้นเหมือนกันอืม
เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงเหมือนกันแหละอืม
ก็รู้นะว่าเป็นลูกรักกันเนาะเออเอ้ยจับมือ
ใช่ จับมือจังหวะกินเออเนียนๆไปลูก
เฮ้ยจับมือนะ อันนี้ลูกครึ่งอะไรนะครับขาวมณีกับ
เป็นลูกครึ่งขาวมณีไทยขาวมณีค่ะผสมเปอร์เซียน้องก็เลยจะเป็นแบบทรงเปอร์เซีย
อ๋อ นี่ตาสองสี
ตาสองสีแต่ว่าขนสั้นๆ
ขนขนสั้น
ขนเขาเรียกสั้นแน่น
สั้นแน่น
ขน short hair ค่ะ
อ่านี่ไงใช่
ใช่จะแบบไม่ได้เป็นขนไทยก็หน้าตาจะประมาณนี้เด็ก
ก็ลูกครึ่ง แล้วก็มีบัชออนปัดแก้ม
ใช่บลัชออนปัดเองแล้วด้วยความที่แม่ทำงานความงามอยู่ที่เกาหลี
ปัดเองเหรอครับ ครับ
แล้วก็ถ่ายแบบในสตูนี่แหละแล้วก็จับลูกมาปัดแก้ม
อ๋อ
เป็น character เลยห้าปีหกปีแล้วคนจำภาพเลยใช่
คน ใช่ผมก็จำได้ไม่ได้อ้าว
ใช่
น้องมณีแก้มแดงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอย่างกระเป๋าข้างๆนี่คืออะไรครับ
ใช่ใช่ ค่ะ กระเป๋าคือถ้าเกิดเห็นในคลิปที่เราแบบเวลาเราไปลุยกันเราจะแบกไปเงี้ยแล้วน้องก็จะนอนอยู่บนนี้ที่เป็นเป็น
ฮะ
character ที่คนเห็นภาพน้องเกาะเป้เหมือนกัน
อ่า ก็คือไม่มีตัวล็อกอะไรเลยใช่ไหมครับ
นี่ไม่เป็นแต่เป็นแอ่งทุกคนก็จะถามว่าซื้อที่ไหนคะจะบอกว่าก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันตอนนี้ของมันมันหายากใช่อืมทีนี้น้องก็จะเป็นแอ่งเนี่ยแล้วน้องก็จะเอาเอาเอาหน้าพาดเอามือล็อกไปตัวน้องพอดีตรงนี้เลย
อ่ะ <laughs> นานแล้วใช่ไหมฮะอ่า อ๋อ เขาล็อกเองเลย
ใช่แอ่งมันลงตัวมากใบนี้ใช่
ใช่ไหมฮะอ่า นี่เดี๋ยววันนี้ให้สาธิตให้ดูด้วยและอันนี้คือป้ายอะไรครับ
ใช่ อันนี้เวลาไปเมืองนอกคนชอบถามว่าน้องมี ไอ จี หรือเปล่าเราก็ติดเลยจ้ะสแกนเลยจ้ะ ไอ จี TikTok Facebook YouTube อย่างนี้เลย
เอ อทั่วโลกนะครับทั่วโลกนะครับเป็นไงล่ะ
ใช่ เปิดไหมคะต้องเปิดดูไหมคะ
เปิดดูครับมีอะไรบ้างครับข้างในขอดูหน่อยฮะ
โอเค ข้างในนี้จะมีเอาแบบ basic จึ๊กๆนี่ไงเอกสารของน้องอ่าหนึ่งเอกสาร
อ๋อนี่ต้องพกไปตลอดนะครับอ่าขนมของเขา
ที่สำคัญ blush on ต้องมีทุกเช้า
<laughs> อันนี้ของแมวเองเหรอฮะ
ของแม่ของมณีเลยดู
อ๋อ
มณีแบรนด์ทำให้ลูก <laughs> ทำให้ลูกเองเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีของแล้วค่ะเพราะว่าของหมด
มันนีแบรนด์ ทำให้รู้ตัวเองเออ อ๋อโอ้เอกสาร
เราก็ไม่มีเวลาทำ
เอกสารนี้แน่นเหมือนกันนะฮะขอดูได้ไหมครับ
อันนี้จะใช่ใช่ ได้เลยค่ะระหว่างดูนิวจะเปิดนี้ให้ดูกล่องเล็กๆไว้เข้าห้องน้ำ
เออ อันนี้ ฮะ
ทรายเข้าแค่นี้เลยหมุนตัวได้
แค่นี้เหรอครับ
ระหว่างทางใช่
ไหนขอดูสิแผ่นรองฉี
ข้างในก็จะมีแผ่นรองฉี่จริ่งๆแล้วก็จะมีทรายเต้าหู้เล็กๆให้ได้กลิ่นให้แบบเออ
ก็ให้
ง่ายขึ้นในการแบบใช่ใช่
ให้เขาแบบในการขับถ่ายใช่ไหมครับอ๋อเพราะว่าน้องแมวอั้นก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่แต่คนนี้ไม่เคยอั้นเขาจะบอกตลอด
เหรอบอกไงฮะ
เขาจะเป็นแมวนิ่งแต่เมื่อไหร่ที่เขาแบบอ้าวแม่คุณแม่คะนิดนึงแปลว่าไม่ปวดฉี่ก็หิวข้าว
อ่า
เราก็จะเอาทรายออกมาแล้วก็หามุมหลบๆเงี้ยเขาก็จะแบบ
แล้วก็เททรายเข้าไป
ใช่ใช่
แล้วก็เก็บตอนนี้ก็มีถุงเก็บอึอ่า
ใช่ ใช่หรือไม่ก็กดลงชักโครกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้แต่ต้องฝึกต้องฝึก
เฮ้ย มันเล็กมากเลยอ่ะ ต้องฝึกใช่ไหมครับ
ใช่ต้องฝึกค่ะ
เพราะว่ามันตัวเนี่ย
มันเขาจะพอดีก้นเขาจะนั่งแล้วพอดีก้นอืมใช่
เอาพอดี อ๋อเฮ้ยก็ถือว่าแบบชิ้นเล็กอ่ะมินิมอลมากเลยครับ
ใช่ ทุกอย่างจะแบบว่า
มีอะไรอีกไหมครับอ๋อมีน้ำ
คือเป็นแมวลุยจริงๆค่ะจริงๆแล้วคนจะชอบคิดว่าโอ๊ยมันนีไฮโซจริงๆแล้วอุปกรณ์มีแค่นี้ลูกเดินทางได้ตลอดเลยกับอาหารอะไรแค่เนี้ย
อ๋อ
เอาทุกอย่างชิ้นเล็ก
เล็กหมด
ใช่มินิมอลหมดใช่มีตั้งแต่อุ้ยนั่นไงเราขอโทษค่ะวัคซีนสำคัญมาก
เหมือน backpacker เลย อุ้ย อ่ะวัคซีนสมุดวัคซีนโอ้ หนึ่งสองสาม
อัน เราก็ไม่เคยทิ้งเพราะว่าเรากลัวมีปัญหาฉันฉีดครบทุกปีนะจ๊ะอะไรประวัติยาวมากแล้วก็
อ่ะประวัติประวัติมาโชว์เลยใช่ไหมฮะ เออใช่
อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยอันนี้มีใบนำเข้านำออกหลายประเทศเลยเนี่ยยังไม่ได้ทิ้ง
อ๋อนี่คือแค่นำเข้านำออกใช่ไหมครับ
อันนี้คือใบไอผลตรวจเลือดที่บอกค่ะ
ก็จะเป็นหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช้ได้สองปี
อ๋อ
อันนี้เขาจะส่งไปตรวจที่แลบประเทศอังกฤษแล้วก็ส่งกลับมา
อ๋อใช้เวลานานนะฮะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนกว่าจะได้ไปเที่ยวทีก็ต้องทำ
ใช่ อ่าเอาเป็นว่าน้องแมวที่ยังไม่เคยไปเลยจะต้องมีเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน
ล่วงหน้า
ใช่แล้วแต่ประเทศอย่างญี่ปุ่นต้องใช้เวลาสามเดือนในการทำเอกสารทั้งหมด
โอ้โห
อ่าเกาหลีสองเดือนได้ประเทศที่ไม่ใช้ผลตรวจเลือดหนึ่งเดือนได้
อ๋อ อ่า
อ่ามัน detail มันเยอะ
อ๋อ
ใช่
ว้าว
อันนี้คือใบไมโครชิป
เฮ้ยเนี่ยไมโครชิปอันนี้
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
เราน่าไปฝังแมวว่าเราบ้างนะ
มีเลข ใช่ใช่
ทีมงานเอาไปฝัง
ไมโครชิปฝั่งก็ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แล้วก็ไปโรงพยาบาลที่เขารับรองว่าเออเป็นไมโครชิป worldwide อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ๋อไมโครชิปฝังอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยแถวๆนี้เลยค่ะ แล้วมันก็จะมีเครื่องสแกนแบบเวลาไปใช่ตรงนี้แถวๆนี้เขาจะเป็นเหมือนเป็นเข็มแล้วก็เม็ดแบบเล็กกว่าเม็ดข้าวอีกแล้วก็ฝักกึกลงไป
อ๋อตรงนี้เลย อ๋อ เล็ก
อืม
อ๋อไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับบางคนไมโครชิปอาจจะคิดว่าเป็นอันใหญ่ใช่ไหม
เออ ไม่เล็กเล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียวใช่ค่ะ
เม็ดข้าวนะครับ ไปฝังที่คนก็ได้นะอยากฝังไหม
<laughs>
เพศนะครับอายุ
เจ้าของที่อยู่ประเทศไหนแล้วพวกรหัสน้องเก้าสามสามเนี้ยมันก็จะเป็นจากประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ยเก้าสามสามคือประเทศไทย
เจ้าของ เก้าสามสามนี่คือประเทศไทยนะครับอ่าเนี่ยบาร์โค้ดตรงนี้นะครับประเทศไหนไปยากที่สุดนะครับ
ใช่ก็คือมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ย คือญี่ปุ่นเพราะเมื่อกี้อย่างที่นิวบอกว่าสามเดือนในการเตรียมเอกสารสามเดือนต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะห้าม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 รออะไรเลยนะมันจะสามเดือนแต่หลังจากสามเดือนผลตรวจเลือดที่ออกมาผ่านจะต้องครอบคลุมหนึ่งร้อยแปดสิบวันเท่ากับหกเดือนถึงจะให้บินเข้าได้แปลว่าเกือบปีถ้าเป็นไต้หวันญี่ปุ่นจะนาน
ครับ หรอ ไต้หวันกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ่าค่ะแต่ว่าถ้าพ้นหกเดือนนั้นถ้าเราต่ออันนี้เรื่อยๆมันก็จะบินเข้าได้เรื่อยๆแล้ว
อ๋อก็คือยากที่สุดก็คือญี่ปุ่น
เวลาใช่ในเรื่องเวลา
เวลาต้องเป๊ะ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 นะครับ
ใช่ อเมริกาง่ายนะ
อเมริกาง่าย
กลายเป็นว่าอเมริกาง่ายเดือนเดียวเพราะอเมริกาไม่ต้องใช้ผลตรวจเลือด
เดือนเดียว อ๋อไม่ต้องตรวจเลือดเลยไปได้เลย
ใช่แต่ต้องมีวัคซีนมีอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าสรุปอเมริกาง่ายสุดเออแต่ญี่ปุ่นยาก
แล้วก็จองอเมริกาง่ายสุด ตอนอเมริกาออกกลับมาบ้านเราอะยากยากกว่า
ถ้าเอามาจากเอามาจากที่นู่น
สมมุติเราไปแล้วเราจะกลับบ้าน process ตอนกลับยาก
อ๋อ
อืม
อ๋ออันนี้ก็
เออต้องไปศึกษาจริงๆใช่ใช่ใช่
ถามได้ถามได้ถามได้เดี๋ยวจะซีเรียสเกินไปเออถ้าผมจะลองแบกคุณมณีได้ไหมครับ
ได้ได้ ได้ค่ะเดี๋ยว
เขาจะชินไหม
ลองดูไม่เคยไม่เคยมีเนี่ยมีแค่หลานกับเราได้อยู่นะสะพายเป้แล้วโยนขึ้นไปเลย
<laughs> โยนสบายไหมโยนไปเลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนแบกมณีเที่ยวเองครับเดี๋ยวเราไปกินอาร์ตูทีกันก่อนเดี๋ยวจะได้ชินกันนะฮะกินไหมคะไหนลองอุ้มได้ไหม
<laughs> โยนขึ้นไปเลย แบกมณีเที่ยวโอเคป่ะ อ่า อ่าค่ะ เขามีขนมนะโอ้อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าคนอื่นอ้าวไม่เคยโอ้ เก่งเก่งเก่ง โอ้ โกรธอะไรโกรธอะไร
มณีพูดได้อ้าว
เงาเงาเงาอ๋อเมื่อกี้ตัดเล็บด้วยปลูกด้วยทำทุกอย่างมา <laughs> ไปเดินกินหญ้าไหมลูกเป็นแมวที่ชอบกินหญ้ามากค่ะตอนนี้
อ้าวชอบกินหญ้าด้วย
เป็นแมวที่ชอบกินหญ้าอืม
น่าจะรอดนะครับน่าจะแบกได้อยู่นะ
เออเล็กไปไหมคะ
ได้ครับ ฮึบ มา
ลูกไป
พร้อมแล้วครับเราจะมาแบก
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะเออ
น้องมณีเที่ยวนะครับ
no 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 รอดไม่รอด
จะรอดรอด
ครับ
อ่า
โอ้โห
รอดไหม โอ้ได้ไหมได้ได้ได้ลูกได้
บายบาย
โดนขโมยแมวไปแล้วเขาไปแบกกันสองคนแล้ว
รู้สึกว่าน้องอยู่นิ่งมากเลยครับแต่มีเสียงขู่นิดนึง ตอนเดิน มาเรื่อยๆอาจจะแบบไม่ชินกลิ่น
โดนแย่งความรักฉันรู้สึกฉันอกหักแก
เธอขโมยแมวเหรอ
เขาแย่งความรักฉันไป คนละไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวไปโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปโชว์เดินเข้าเข้ามาใช่ไหมล็อบบี้
เชิดหน้าเฮ้ยหน้าเคาะ
ง่ายนะครับเนี่ย
หน้าเคาะมาก คุณลูกไปออกทริปกับพี่เต๋าไหม
ใช่ไหม
ช่องเขายอดเยอะกว่าเรานะ
ไม่ไม่เยอะหรอก
เออนะไปไปเติบโตลูกไปเติบโต
ไปไปถ่ายหนังกันดีกว่า
เออไป
ไป
บ๊อบภาคไทยได้ไหมลูกเป็นบ๊อบภาคไทยฉันดูเป็นส่วนเกินไหม
นี่
อยู่หลังเป้แล้วก็ยื่นหน้าเข้าไปยื่นหน้าเข้าไปอ่ะฉันดูเป็นส่วนเกิน
โอ้โอ
เล็บเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อก็
ก็
นี่มันต้องทำท่ากับคุณแม่นะคะท่าเนี้ย
นี่ดูดิเอามือมาแตะ
เอ้ย
เบามากครับเบามากสบายเลยแบกเที่ยวได้สบายเลยนี่รวมของสัมภาระข้างในแล้วอะ
ใช่ โหพูดอย่างนี้คุณแม่ต้องแบกอีกนานสิ
สะดวกสบายเลย <laughs>
อ๋อไปเดินไม่ให้น้องเดินโอ้
เอาลงได้ไหมลูก
รู้มากไปไป โอ้ยก็ยังดีโอ้โหนี่ไม่อยากมาคุณแม่เลยเหรอ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่นิวฝากช่องหน่อยครับติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
โอเคก็มี Facebook TikTok YouTube ไอ จี นะคะช่อง Backcatter แบกแมวเที่ยวค่ะ
อ่าแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องมณีด้วยนะครับนี
ผลงาน่เที่ยวนะ
ผลงานเที่ยวนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนแบบว่ามันๆอีก
ได้เลยได้เลย
นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นิวมากนะครับครับผมแล้วก็
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณนะครับทาง W Hotel ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาถ่ายทำกันในวันนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย